สวัสดีครับมาแกะสินค้านะครับ ก็สินค้าเป็นช่วงที่ผ่านมาก็คือ 9 เดือน 9 นะครับ ก็ผมได้สั่งซื้อ แกะมาแล้วนะครับ สั่งซื้อเป็นฟิล์มกระจกนะครับของGalaxy M31 นะครับ ของ Samsung นะครับ ก็จะเป็น รุ่นนี้นะครับ เป็นฟิล์มกระจกใสนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในนะครับ ก็ ด้านในก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำยาในการเช็ด นะครับในการเช็ด คราบสิ่งสกปรกนะครับจากที่เป็นอาจจะเป็นรอยกาวรอยเปื้อนต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดนะครับ มีแบบเปียกและแบบแห้งนะครับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ในการเอา เศษฝุ่นออกนะครับ ที่ มันไม่สามารถปัดออกได้นะครับ ก็ใช้สติกเกอร์ดึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ฟิล์มกระจกนะครับ Samsung M31 นะครับ เดี๋ยวมาดูฟิล์มด้านในครับ ก็จะเป็นแบบใสแบบนี้นะครับ ก็แกะ สติกเกอร์ด้านบนนะครับ แล้วก็เอาปิดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับ ที่เป็นกาวก็อยู่ด้านในนะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ จะ เลือกรุ่นไหนก็ได้นะครับรุ่นโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ